สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ ก็คือใกล้ถึงวันคริสต์มาสอีกแล้วนะครับ วันคริสต์มาส and Happy New Year นะครับ ใกล้จะ วัน คริสต์มาสก็คือจะอยู่วัน จะใกล้กับ ปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกๆให้ทุกคนเล่นกันนะครับ ชื่อเกมว่า Tom and Jerry Chase นะครับ แต่ว่า ผมยังไม่รู้ว่ามันจะมีอันนั้นยังนะ อ้าวอันนั้นมันหายไปแล้วเหรอ มีแต่คริสต์มาส อันนี้ก็เดือนธันวาคมแล้ว โอเค ไปเชิญ มันอยากซื้ออันนั้นอะ พอเราโดนคริสต์มาสไม่มีได้ตัวนี้ 3D โอ้ ฮะ อยากได้ไหนเหรอ ท็อปซี่ นักกระบี่ ท็อฟฟี่ เอานี้แล้วกัน ท็อปซี่ ใช้ทันที นี่ยืนยัน ตีได้ตัวนี้ ก็จะถึงวันที่7แล้ว ก็จะถึงวัน นั้นแล้ว โอ้ไม่มีฟรีนี้ด้วย เอ๊บขอดูจรวดหุ่นยนต์หนูหน่อย หุ่นยนต์หนู โห ต้องมี อันนั้นเยอะมากเลยเหรอ พวกเพชร ปึ๊บ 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 ไปสู้กันเลยดีกว่า เล่นเป็นแมวนะครับ เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ดีกว่า <laughs> ออกมาแป๊บหนึ่ง มา แก้ไขโรคประจำตัว รูปน่ารักน่ารักหน่อย ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ดี นับดีกว่า หลับตาแล้วเลือกหนึ่งเดี๋ยวไปต้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้เป็นตัวนี้ <laughs> เมื่อกี้ผมจิ้มไม่โดนเลยใช่ไหม อ่ะ เริ่มจับคู่ 18 17 16 15 14 3เหลือคนสุดท้าย เฮ้ เป็นท็อปซี่ skin นี้นี่แหละ ท็อปซี่ มาแล้ว อยากให้ด่านมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจัง ก็คือตอนนี้ผมใส่หมวกซานต้าด้วยนะครับ ทุกคนน่าจะสังเกตแล้วแหละ เอ้า ทำไมคนอื่นช้าจังอะ ก็หกเอ้าทุกคน100แล้ว ตะกรีเจอรี่เฮ้ยเท่เท่ตัวนี้เท่ อ้าวแล้วทำไมตรงนี้มันไม่เปลี่ยนเลย ไปห้องที่มี EP ดีกว่า
A robot mouse is on
โรบอทอยู่ไหน ตั้งแล้วน่ะ เฮ้ยอย่าคิดว่าจะไปได้อย่าคิดว่าจะไปได้ เจอแล้ว ไม่โดนอีกเหรอเดี๋ยวทำไมไม่โดน เฮ้ย โอ้โหวิ่งมาสุดชีวิตโอเค เดี๋ยวเราครับแป๊บนึง เราครับ แป๊บหนึ่งสิ ดีมาก เล่นเก่งเล่นเก่งเล่นเก่ง ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวอยู่ไหนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยวจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนจะไป หาจะไปไหน โอ้ยพีมีประมาณ5 4 5เลย
A mouse is on site.
เอ้า อ้าว กำจัดหนู3ตัวโหเริ่มมาก็เจอเลยเริ่มมา ไม่โดนดิ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวจะโดน
The mice have picked up some cheese.
โอ้ ไม่โดน รอ โอ้ ไม่มา ใช้นี้แป๊บ อึด มันคือยังไง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หนูตัวนั้นอยู่ไหน เก็บกระดิ่งได้เยอะแล้วได้8กระดิ่งแล้ว <laughs> ได้8อันแล้ว
They've pushed through a wedge of cheese.
เฮ้จะไปไหน โอ้เจ็บ เจ็บเจ็บ เดี๋ยว ขึ้นไปไหนเฮ้ยจะไปไหนพวกนายคิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอเลเวลเท่าไหร่เร็วพวกนายอ่ะ เอ้ย ผมเลเวลเท่าไหร่นะ7 หรือ 8นี่แหละ
Some cheese.
อ่ะ บูบเอ้ยจับหนูเลย ตรงนี้นี่แหละจะมาจรวด ไม่ให้ช่วยไม่ให้ช่วย อึดอึด เดี๋ยวจะไปไหน อู้ย
A mouse has been rescued.
โอ้โห นี่
They pushed through two wedges of cheese.
ทำเพื่อ ทำ เดี๋ยวจะโดนนะ เฮ้ยมาก่อน มา เดี๋ยว โอ้ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน สองตัวเลยเฮ้ย ปึ๊บปึ้งสองตัว กำจัดก็กำจัดพร้อมกันอ๋อไม่ใช่ ถ้าลำเลียง ปึ้ง ฮึบอ่ะ นี่ นี่อยู่ไหนเจ้าพวกหนู มีสองร่างนะมีสองร่าง ท็อปซี่นี่มีสองร่างนะครับทุกคน สองร่าง ตอนเนี้ย โอ้เดี๋ยวลืมไป โอ้ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ทัน ไม่ทัน โอ้โห โอ้โห ปึ๊บมาดิมาดิครับโอ้โหไม่โดนดิ หือ
The mouse picked up some cheese.
เดี๋ยว ยังกับกำจัด โหเข้าชีสแล้วสองเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่โดนไม่มีทางโดนเอ้ย เดี๋ยวโดนอะไรนี้เฉย อืดอืดโอ้โหโดน เอือก เอือกลุกสิลุกลุกลุก
Chase me, dare.
เฮ้ ปึ๊บ ไม่โดน ไม่โดน ฮึบ ฮึบ อึดตึดตึดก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 ึด จะไปไหนจะไปไหน ปึ๊บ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  เข้าไปเลยอยู่ไหน
The mouse
โอ้กำจัดหนูไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยว เจ้าหนูตัวนั้นไม่มีทางรอดหรอกเจ้าหนูห้อง นี่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีทางรอดไม่มีทาง ช่วยด้วย
The mice picked up some cheese.
โดนโดนโดน โดน โดน โดนโดนแน่นอน สองร่างแป๊บ แยกสองร่าง ปึ๊บ นี่นี่อึดช่วยกันช่วยช่วยด้วย สงสัยใช่ไหมมีสองร่างไม่ได้แฮกเกอร์ ไม่ได้เป็นแฮกเกอร์นะครับ มันมีสองร่างจริงๆครับ นี่ เฮ้ยห้ามช่วยห้ามช่วยห้ามช่วย ช่วยไม่ได้เลย นี่จะมาจรวด อ่ะ เอาผมเดินไปก่อน ปึ๊บ เอาหมดเวลาละ โหมีตัวหนึ่งตายไปแล้ว ตัวที่เหลือไปไหนหมด เจ้าหนูน้อยคิดถึงฉันไหม
Me, little mouse?
อ่ะ สองร่าง เอาถังขยะมาปึ๊บป่า มาเลยนี่มีสองตัว อ้าวผมเห็นด้วย เดี๋ยวอยู่ไหน อยู่ไหน ไม่มี ลงมา เพื่อนกำจัดเลยกำจัด เลือด โอ้โหยังที่จะ จับตัวได้ หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวตัวที่หนึ่ง กดเดิน ไม่เป็นหรอผมจะ วุบแล้วตัวอีกตัวหนึ่ง โอเค อีกตัวหนึ่งมันไปไหนอะ ท่อลำเลียง ใช่ไหม มีแม่ท่อลำเลียง มันต้องอยู่แถวๆมันต้องอยู่แถวๆนี้นี่แหละ ผมว่า มันต้องอยู่แถวๆนี้ ฮะอยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ยตกใจ มีคิดอยู่ตรงบันไดเอ๊ะไหน อยู่ไหนแล้วตอนนี้ บันได ปึ๊บ โหท่อลำเลียง เฮ้ย อึ๊บ ปึ้ง เฮ้ยอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย เพื่อนช่วย ช่วยเร็ว โอ้ยไม่ทันละ ต้องรอท่อลำเลียง กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้จังหวะนี้ ปึ๊บ ไปนู่นละ นี่เฮ้ยช่วย เฮ้ย เฮ้ย นี่จับ นี่ จะสี่ตัวแล้ว สี่ตัวจะสี่ตัวแล้วเพื่อนไปเร็ว พักพวก เจ้าหนูน้อยคิดถึง คิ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 ฮะ คิคิเก่งเหมือนกันนะ เก่งเหมือนกันเก่งเหมือนกัน ปึ๊บ อ่ะ นี่มันจะรวด แล้วก็รอเพื่อนรอนี่ก็รอนะเพื่อน แต่ไปเอาตัวนั้นมาก่อน มาก่อน อีโมจิ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหน อ๋อห้องครัวห้องครัว26 25 24 23ฟอหน้าประตูเลย19 18เพื่อนไปไหน นั่นไงนั่นไงจะช่วย
A mouse has been discovered.
อุ้ย มานี่มาเหมือนเดิม มาเหมือนเดิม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 โอ้ยโดนสองอันด้วยมีกับดักด้วย เฮ้ย มาดีมาดีก็มา เฮ้ย ปึ๊บ เดี๋ยว ห้ามยืนห้ามยืน จับเลยเพื่อนจับเลย จับหนู เดี๋ยว จะไปไหน ปึ๊บจับ ไป ไปลิ้นรัวไปหมดแล้วตอนนี้ ดีดีดีวิ่งวิ่งวิ่ง ปิดประตูด้วย นี่ เจ้าหนูตัวนั้นมาไม่ได้หรอก ฮะ หนึ่ง
A mouse has been eliminated.
ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย รอบหนึ่ง MVP กดไลค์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  S S S กลยุทธ์ คอสำเร็จ400 200ท็อปซี่130อันนี้ระดับความชำนาญ อันนี้ไม่ได้เพิ่มเลยเหรียญเงิน137อันนี้ก็เพิ่ม โอเคอันที่น้อยที่สุดอันนี้ก็คือกลยุทธ์นะครับ นี่100เอง แล้วอันที่เยอะที่สุดนั่นก็คือกำจัดนะครับลองลงมาเป็นเทคนิคนะครับแล้วก็ลองลงมาอีกทีนึงก็จะเป็นไล่ล่าและอันที่น้อยที่สุดอันดับที่4เลยนะครับกลยุทธ์นี่เลยอย่างนี้ อันดับที่1อันดับที่2อันดับที่3อันดับที่4นะครับ ตึงตึงตึงเลเวล10โห เดี๋ยว ว้าว เลเวล10ผมเลเวล10แล้ว โอ้ท็อปซี่ โอ้อัปเกรดถึงเลเวล10โอ้อีก12เลยเหรอ เฮ้ยอ๋อนี่คือรับแล้ว ถ้าเลเวล30นี่คือยังไง ฮะ เปิดเลยเปิดสมุด เรื่องฟีเจอร์วิญญาณแห่งอัศวินเชิญคุณ ปึ๊บ ฤดูแข่งขันที่6ภารกิจแป๊บ รับทั้งหมดก่อน นี่ได้500สัปดาห์ <laughs> จะเรียกว่าจะอ่านว่าสัปดาห์หรือว่าสัปดาห์ก็ได้นะครับ ผมเรียกว่าสัปดาห์ดีกว่า หรือสัปดาห์ดี สัปดาห์ <laughs> สรุปยังไงกันนี่ หีบความรู้ ปึ๊บ สะสมสำเร็จนี่ครอไม่ใช่โค ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะมันมีถึงอ๋อนี่มันมีแค่นี้ จึ๊บ แล้วก็ ฟึบ เหรียญทองการเติบโตโดยรวม เหรียญเงิน ได้2ด้วยแต้มความสำเร็จ5อ๋อนี่ เหรียญทอง โอเค ในเป้มีอะไรบ้าง ท็อฟฟี่นี่ก็ใช้แล้วไม่ใช่เหรอ จำลองใช้ตัวไหนดีนะ เอาชุดตัวไหนดีนะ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  นี่ไง เพื่อนที่ใช้เมื่อกี้ ใช่ไหมตัวนี้ เขาไม่มีตัวละครเหรอ เขามีเยอะเลย ทุดนี่ยังไม่ อันนี้ชื่อทุดหรือว่าทุด ยังไง ทุดหรือทุด ตัวละครแป๊บนึง ไหน นี่ไง โหแต่มันต้องซื้ออ่ะ ผมยังไม่รวยพอ จริงครับทุกคน มีแต่งตัวมี skin นึงนี่ มี skin นี้ มันอ๋อนี่ไงมันไม่เหมือน มันเหมือน <laughs> ผมพูดผิดมันไม่เหมือนนะครับ มันไม่เหมือนกัน แล้ววันนี้จะอะไรนักหนาเนี่ย แลกเปลี่ยนไม่เอา แลกเปลี่ยน โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย